ที่นี่เป็นบ้านของผมครับ ผมวิ่งเล่นที่นี่มาตั้งแต่เด็กๆเราไม่ได้มีสถานะเหมือนเป็นนักการเมืองกับชาวบ้าน เราเหมือนญาติพี่น้อง เดิมที่นี่เรียกว่า ตลาดริมคลองชุมชนสวนหลวงหนึ่งแต่ว่าพอหลายๆปีเข้าไปแล้วบอกว่ามีคนเข้าใจผิดเพราะว่าชุมชนสวนหลวงหนึ่งเนี่ยไปอยู่เขตอื่นก็มีสวนหลวงหนึ่งเราก็เลยเปลี่ยนชื่อก็เลยมีการประชุมร่วมกันเปลี่ยนชื่อเป็นตลาดริมคลองซอยเจริญกรุง103ชุมชนสวนหลวงหนึ่งพอเจริญกรุง103นี่มีที่เดียวคราวนี้มากันไม่หลงละมากันถูกต้องปักหมุดปุ๊บเจริญกรุง103เนี่ยมาถูกแน่นอน ต้องบอกว่าตลาดแห่งนี้มีที่มาจากการเปิดเวทีชาวบ้านเมื่อปี 2549 วันนั้นเนี่ยกทมโยนเงินมาก้อนหนึ่งแล้วบอกว่าการจะใช้เงินตัวนี้ต้องมีการจัดให้เกิดเวทีชาวบ้านทั้งหมด 3 ครั้งผมอยู่ตั้งแต่เขาจัดเวทีชาวบ้านวันแรกเลย นะครับวันแรกเลยที่เรียกชาวบ้านมาคุยกันว่าชุมชนเรามีอะไรเราอยากให้เอาเงินก้อนนี้ที่กทมจะสนับสนุนเนี่ยมาทำอะไรมาแก้ไขปัญหาอะไรและมาสร้างอะไรซึ่งวันนั้นก็สรุปออกมาประเด็นหลักๆว่าอยากจะมารณรงค์ในเรื่องของความสะอาดของคูคลองอยากจะมาเพิ่มรายได้เป็นแหล่งท่องเที่ยวให้กับคนในชุมชนและจากวันนั้นอีกไม่กี่ปีก็มีการจัดตลาดนัดฮาลาลเพื่อหาทุนในการที่จะสนับสนุนการทำกำแพงกันดินให้มีสภาพสมบูรณ์ของคูคลองด้วย ตลาดเกิดขึ้นมาครั้งแรกปี 2556 ครับ ต้องบอกว่าตั้งแต่ปี 49 นะครับเวทีชาวบ้านครั้งแรกจนมาถึง 56 เนี่ยใช้เวลากันเตรียมตัวเตรียมงานประชุมร่วมกันจนถึง 6-7 ปีกว่าจะมีตลาดริมคลองชุมชนสวนหลวงหนึ่ง แล้ววันนี้เองสถานที่แห่งนี้ชุมชนสวนหลวงหนึ่งนะครับที่เราเรียกว่าตลาดริมคลองเจริญกรุง103เนี่ยก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นแหล่งอาหารฮาลาลที่สำคัญแห่งหนึ่งนะครับวันนี้เราต้องบอกว่าไม่ได้เป็นแหล่งอาหารเป็นแหล่งท่องเที่ยวของเขตบางคอแหลมอีกต่อไปแล้วนะครับ คนจากกรุงเทพมหานครทั้งหมดเนี่ยนะครับมาที่จุดนี้ นักท่องเที่ยวต่างชาติมาที่จุดนี้เพื่อจะมาลิ้มลองอาหาร ฮาลาลนะครับอาหารไทยฮาลาลซึ่งอยู่ในซอยเจริญกรุง103แห่งนี้ครับ ผมอยากชี้ให้เห็นว่าการร่วมแรงร่วมใจของผู้นำชุมชนของทุกภาคส่วนของภาคการเมือง มันสามารถเนรมิตชุมชนชุมชนหนึ่งซึ่งเหมือนกับเป็นชุมชนทั่วๆไปวันนี้เป็นแหล่งรายได้เศรษฐกิจชุมชนก็ดีคนในชุมชนเองก็ต้องบอกว่าวันนี้มีชีวิตชีวาเพราะมีตลาดเสาร์อาทิตย์มีทั้งชาวต่างชาติบางทีคนก็ต้องบอกว่าอยู่ในชุมชนผู้หลักผู้ใหญ่ผู้สูงอายุออกมาพูดคุยกับฝรั่งกับชาวต่างชาติถามว่าเย้ยยูมาจากไหนอะไรยังไงก็บอกมันเป็นบรรยากาศของการมีชุมชนบรรยากาศของสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็มันสร้างชีวิตชีวาให้กับคนในชุมชนสวนหลวง1ซอยเจริญกรุง103แห่งนี้ครับ ผมอยากนำโมเดลอย่างนี้ไปใช้ในชุมชนในเขตยานนาวาบางคอแหลมที่มีความเข้มแข็งครับ เราจะทำให้ชุมชนเข้มแข็งดึงศักยภาพออกมาสร้างรายได้สร้างแหล่งท่องเที่ยวและที่สำคัญสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับคนในพื้นที่ครับ ผมชื่อออมอภิมุขฉันทวานิชนะครับเกิดที่วัดพญาไกรเขตบางคอแหลมแต่เดิมเนี่ยยังเป็นเขตยานนาวาอยู่ก็ต้องบอกว่าเป็นคนพื้นที่มาตั้งแต่กำเนิด ที่นี่เป็นบ้านของผมครับ ผมวิ่งเล่นที่นี่มาตั้งแต่เด็กๆนะครับพี่น้องลุงป้าน้าอาที่เห็นผมเนี่ยต้องบอกเห็นผมตั้งแต่ตัวเล็กๆนะครับวันนี้เนี่ยผมโตขึ้นมาเป็นตัวแทนของเขาในชุมชนเนี่ยต้องบอกว่าเราไม่ได้มีสถานะเหมือนเป็นนักการเมืองกับชาวบ้านเราเหมือนญาติพี่น้อง ต้องบอกว่าจริงๆก็ไม่ได้อยากเป็นนักการเมือง เพียงแต่ว่าคุณพ่ออดีตเป็นนักการเมืองเป็นอดีตสสในพื้นที่ยาวนานนะครับแล้วเราก็เห็นว่าคุณพ่อมีโอกาสที่ได้ช่วยเหลือสังคมได้ช่วยเหลือชาวบ้านเวลาตกทุกข์ได้ยากเนี่ยนะครับแล้วก็เป็นภาพแห่งความประทับใจมาตั้งแต่เด็กๆพอเติบโตขึ้นมาจริงๆไม่ได้เรียนอะไรเกี่ยวกับการเมืองเลยนะครับเรียนทางด้านบริหารธุรกิจทั้งหมดนะครับเด็กๆมีความตั้งใจด้วยซ้ำว่าอยากจะเติบโตขึ้นมาบริหารธุรกิจเป็นทายาททางธุรกิจมากกว่าเพียงแต่ว่าพอวันหนึ่งมีโอกาสที่จะสมัครเข้ามาเป็นตัวแทนของพี่น้องในกทมก็คือสกสมาชิกสภากรุงเทพมหานครเนี่ยก็ลงสมัครรับเลือกตั้งเพราะเชื่อว่า ถ้าอยู่ในสายการเมืองถ้าเป็นนักการเมืองอาจจะมีโอกาสนะครับได้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเหมือนที่คุณพ่อเคยทำมาในอดีต เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าทำไมถึงอยากเป็นนักการเมืองก็บอกว่าแต่เดิมไม่ได้อยากเป็นนักการเมืองแต่รู้สึกว่าอาชีพนักการเมืองอาจจะเป็นอาชีพหนึ่งที่ทำให้เราสามารถเข้าถึงการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้มากกว่าอาชีพอื่นครับ